มึงก็มึงจะร้อง
ถูกไหม
ไอ้บ๊อบ
ครับพี่
บอกแก๊งมึงด้วยนะคุ้มครอง2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ผมบอกแล้ว
ใครมายุ่งเดี๋ยวกูจัดให้ จะ ฟาเตสหรือว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่า SC ให้แม่งมามัดรวมมาเลย
โอเคครับโอเค บอกเรียบร้อยแล้วน้องกำลังปั่นเงินแบบเต็มที่เลยพี่เห็นใช่ไหมรีวิว
ไม่ใช่กูคุ้มครองให้แล้วไปหาเรื่องนะไอ้สัตว์
ไม่ผมกำลังจ่ายหนี้อยู่แล้ว เอาของเอาหนี้ก่อนแล้วค่อยเรื่องอื่นนะพี่
กูติดหนี้ใครวะ
คนแก่แถวเนี้ย
อะไร ธรรมดา
นี่ธรรมดาล่อกูสัก4 ล้าน
ลูกกูเป็นสุลต่านใช้เงินมาล้านทำไมอ่ะ
อะไรนะลุงกูซื้อใช้เงินมาล้านเหรอ
มีวันมีเดือนหนึ่งอ่ะแกใช้เงิน100 ล้านนะกูโคตรกูขบับกูเล่นมาปีกว่ากูยังไม่มีเงินร้อยยังถึง10 ล้าน
แล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรวัน100 ล้าน
กูไม่รู้เขาอะ จะมาแล้วมีกล่องจูนปะวะขอเป็นกล่องซ่อมอะ
อ๋อวันละล้านกล่องจูนวันละ1.7 ล้านอ่ะ
กูหัวงง
กล่องไหมมีกล่องไหม
เออ
นินทาถ้าดังเลยนะไอ้เหี้ย ไม่คือมันตีกับผมอยู่แล้วทรัพยากรมันหมดเยอะกับผมไงก็เลยคุ้มกัน มันหน่อยคุ้มกันมันในสักนิดนึง โอเคโอเคแจม ได้มา ได้มอนแฮแฮจ้าได้มอนแฮจ้าได้มอนแฮนะ ได้มอนแฮจ้ามาเมื่อวานตึงเกินนะพี่แจ๊คทำไมพี่แจ๊คตึงเกินขนาดนี้ครับพี่
เรียกพี่มูนเวลาไปแล้วอยู่เพนนี่ต้องเรียกพี่มูน
พี่บูนครับ พี่ตึงเกินไปเปล่า พี่มูน
ยอก
พี่มูนครับพี่มูนตึงเกิน รู้ว่าโมเดลรถน่าเล่นหรือเปล่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของคุณนะครับความชอบคนไม่เหมือนกันนะฮะถ้าคุณชอบก็ไม่มีที่อะไรหยุดยั้งคุณได้ครับ และคุณมีเงินในกระเป๋า ใครก็ทำลายอะไรคุณไม่ได้ครับ ไดมอนด์เฮดแดนบาร์บาเบนสามตอนและสามกับนาเช
ช้าหน่อย
นะ150นะรอบต่อไปของกูนะ
เห็นไหม โคตรเท่
เรดเคโคตรเท่เฮีย
โคตรเท่อะลูกอะเห็นไหม
เฮ้ยจ่า
ใช่ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮียเทเกิน
อะไรลุง
รูป
ตู้แล้วเนี่ย
รูปอะไร
แล้วเอารูปกูไปลงรถเข็นน้ำเฮียอะไรเฮียโคตรปัญญาอ่อน
อ้าวยังบอกเขาเท่อยู่เลย
ตู้จู
มันมีรูปนั่งรถเข็นด้วยไงเอาไปลงทำเฮียอะไรสัตว์
เมื่อก่อน
ตู้จูไปก่อน
ตั้งเยอะตั้งแยะเท่ๆไม่เอาลง
มีเหลี่ยม
กูอ่ะจะเอาไอ้นี่ลงแล้วนะเวลาตัดแขนตัดขาพวกมึงก็ต้องนั่งรถเข็นนะเว้ยแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้ด้วย
โอ้โห
จนกว่าไปถึงมือหมอที่กูคิดไว้อ่ะกำลังสั่งทำอยู่
อันนั้นคือแบบสั่งตัดแบบขาด้วยขาขาดเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ขาเป๋
ตุไฟไว้ตุไว้
มึงจะเดินไม่ได้
โหดร้ายไหมครับ
ฝันโหดร้ายจัดเลย
โหดร้ายไหมครับ
แขนหักขาอย่างเงี้ยนะ
ไอ้เครื่องวิจัยเหรอครับ
ตัดแขนตัดขาเป็นเด็กแขนด้วยแขนขาดอะไรเงี้ย
เราโดนขโมย
เดินไม่ได้นั่งรถเข็น
เหมือนขาหักแต่ก่อนแล้วผัก
น้องสาว
ยิ่งเดินยิ่งเลื่อนรถ
พี่นะครับ
เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมโทร
ถามในสายกัน
เครื่องวิจัยอะไรเหรอ
วิจัยที่ค้ากระสุนนะพี่
ไอ้นี่ไงไอ้เครื่องผสมมาเหรอ
เครื่องมือผสมใช่พี่อันเดียวกัน
ทำยาเครื่องทำยา
พี่สม เอาโทรศัพท์อยู่ไหนวะ หายไปไหนอีกแล้วกู
ผมอยู่ไหนวะ
พี่สม
แล้วมีแค่นี้เหรอ แค่นี้
ใช่แล้ว
ดูมุมสูง
ใครขาดวะเนี่ย
แค่นี้
สแกนความร้อนน้ำหนึ่งครับเธอ
ฉันสดใส
อัปเดตไทย
ไอ
โอเคโอเคหยุดร้อง
ให้
แป๊บนึงโทรศัพท์
คุณลุงอย่าตะโกนติดกับคอครับ
ไม่แทบแตกไอ้เต๋อ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ พอดีตื่นเต้นไปหน่อย
ใจไปดูตอกตอกเลยว่ะ
สม
แถวหน้ากระดาน
ตอกไข่ปอก
อย่าลืมร้านหนึ่งให้ผมด้วยนะ
เฮ้ยเลี้ยงมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเลี้ยงแถวเนี่ย กระดานเรียงหนึ่งอ่ะ
ของผมอีกร้านนึงไง
จัดแถว
โอเค
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
เขาแถวมันดีเขาแถวมันดีมีความเรียบร้อยหน่อยอยู่หน้าผู้ใหญ่
9แล้วครับตอนนี้
เขาแถวเขาแถวไอ้โจก
เขาแถวไอ้โจกมึงเท่มากก่อนไอ้
จุก
ผัดใคร
พี่สมครับไอ้บอยครับ บอยนอน
ไอ้บอยนอนอยู่
ไอ้แจ็คเหม่ออยู่ในห้องอาบน้ำครับ
อยู่ไหน
ไปไหนหลายวันแล้วอ่ะ
กูมองไม่เห็น
แต่ตอนนี้พี่สมกูหายไปไหน
ไอ้จุกจิกไอ้จุกจิกติดเด็ก
โทรศัพท์พี่สมโทรศัพท์
หายหลายวันจัดเลยจุกจิกติดเด็กติดเด็กติดเด็กไอ้จุก
ติดเด็กโทรศัพท์
นี่นะกูโร
ไอ้บ๊อบมึงไม่ต้องกลับแล้วล่ะดีจี
สมใหญ่ครับ
ไอ้บ๊อบติดไอ้บ๊อบ
เจตี
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
วันนี้เราจะแลกแม่งให้หมดเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เตรียมปากกาไว้ด้วย
สั่งแล้วทุกคนเก็บบัตรประกัน
ใช่ใส่ยับเลยเฮียแม่งเล่นแบบตีสามหายตีสามหายอ่ะเฮีย
พี่สมได้โทรศัพท์
ใส่สุด
ตอนนี้ไง
คุณหนูโชคอยู่ไหมคุณหนูโชค
ที่ผมยืมเขามาอีกร้าน
เจ๊ดอ่ะเจ๊ดอ่ะ
เฮ้ยเราเยอะนะ
ตะบอยมาแล้วตะบอยมาแล้ว
เราเยอะนะวันนี้ไทย
20
ครับเยอะครับลุง
ไปไหนอ่ะ
รวม JAK ด้วย20ตอนนี้
ประมาณ
ไอตี21
21ตีด้วยตีพี่ไหน
แล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
ไอเฮียดีบาชาทุกวันมันหยุดป้าวันเนี้ย
เริญสุดเจริญสุข
ไอ้กิ้งก่า
ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้
ภาคเหนือ
กิ้งก่าหยุดเยอะนะ
ช่วงนี้ภาคเหนืออากาศเย็นฮะ
ชัวร์
นอนไปติดลม
ติด เอาดอครับลุง
นอนไปติดลมครับพูดแล้ว
ติดเอาดอ
บรรยากาศมันพาไป
ตั้งแต่ขึ้นเขาพิติก็ไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ
เออไอ้เหี้ย
ตั้งแต่ได้ขึ้นเขา
20เป๊ะครับลุง
จุกมึงไม่อาบน้ำแล้วมึงคันเลยขนาดนั้นน่ะ
กูกลัว
มันดีด
มึง
มันมีกันกี่คนอ่ะ
น่าจะประมาณ
สายตาประมาณ30อัพ
57
อัพ
โอ้ยไหวชิว
57 ล้านหมื่นนาย
ประมาณ30อย่างต่ำต้อง
ไหวแล้วไหวเราแค่ให้มันอุ้มก่อนตอนแรกไหว
ก็ มันมั่นใจที่จะเล่นกับตำรวจอ่ะ
เออ
แปลว่ามันเยอะถ้ามันมั่นใจอ่ะ
จะลอยหนวดก่อนไปเดี๋ยวเราไปกันไปนอนอาบน้ำอะไรพร้อมเลยไอ้สมขออาหาร
อาบน้ำนอนให้เรียบร้อยครับ
มีหนวดมีตีเพิ่มเข้ามาก็22ดิใช่ปะ
ไม่ครับนับหมดแล้วอันนั้นนับรวมหมดแล้วพี่ตีเป็น21ครับ
วันนี้เราจะแลก
กระเป๋าอะไรครับ
ให้แล้วให้แล้ว
ให้สุด
เราสุดแต่เขาจะสุดหรือเปล่า
เอามันให้ตาย
155 15
เวลาฆ่ามันได้อย่าบัฟอย่าลืมที่จะบัฟออกจากปากพวกมึงด้วย
อ๋อนึกว่าอย่าบัฟ
เอ้ป้าตู้
อย่าลืมที่จะบัฟ
บัฟไม่เป็นนะ
งั้นเรื่องเนี้ยสบาย
กูมีแล้วกูมีเพลงบัฟมาแล้ว
กระเป๋าอะไรครับ
ไอ้เชี่ยโง่
พี่เจ็บคอ
ไอ้เชี่ยโง่
811ลุง811
เมื่อวานหน้าบ้านโคตรตัดใจอ่ะไอ้เหี้ยจังหวะชุบไอ้เชี่ยโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มูลครับคุณมูลคุณมูลครับ
อ๋อ
พี่มูลตัวตึงอะนะ
พี่มูลอยู่
พี่มูลครับพี่มูลตัวตึงครับ
อาจารย์
ครับเชิญลงมาจากบ้านได้ไหมครับคุณมูล
ไอ้เฮ้ยไปเช็ดปูพรมหน่อยนะ
มึงแย่อะไร
อ๋อมัน
ยืน
แดงให้เลย
ปูผมนี่ยืน
ซีโบซีโบดูโจ
ยืน ยืน
ยืนข้างยืนข้างต้อนรับยืนต้อนรับ
ต้อนรับครับ
พี่มูลครับต้อนรับนะครับเชิญครับเชิญเสด็จลงมาหน่อยครับพี่มูล
ปวดหัวนัด
น่าย่าง
ใส่หน้ากากไว้ด้วยใส่หน้ากากไว้ด้วยใส่หน้ากากไว้ด้วย
โอเคค่อยๆเยือกค่อยๆเยือก
จุกไม่ต้องพับเพียบขนาดนั้นจุก
ยืนอากาศ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
แล้วเสด็จอะแล้วเสด็จไอหมาหลังอานนี่เหี้ย
แป๊บนะอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกแป๊บนึงอ่ะกูได้ท่าแล้วเชิญครับ
เย็ดเค
ดูเดินดูเดิน
ดีการรับกลับมาครับ
ก็ใจก็ใจ
ตุ้งตุ้ง
เอนากูโร
ด้าไปด้วยเลยด้าดูบุหรี่ด้วยดูบุหรี่ด้วยดูบุหรี่ด้วย
มา
เย้
ยืดแล้ว
SMS ดูดด้วย
ยืนไม่ได้ด้วยนะ
ส่งบอสไอ้
ไปลุ ลุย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 เอาแบงเลยเฮีย
เอดากูโร
ไม่ตัดยิ้มอยู่ในใจ
ไปเรเบลรอบนึงไปเตรียมกงเตรียมเกาะ
น้องอย่างโง่
ใจเกาะ3ตัวนะ
เอดากูโรเลยอ่ะ
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างอ่ะ
ไปด้วย
ผมมีพี่กระเป๋าอะไรพี่
เซิร์ฟ
กระเป๋า935
ครับลุงไปเอาโทรศัพท์ก่อนลุงโทรศัพท์ส่งศพก่อน โอเคเดี๋ยวมาลุงไปสโก้
คงต้อง
ลุงไม่ดูศพป่ะน่ะ
กูปวดท้อง
ไปเรเบลนะไปเรเบลนะ
เรเบลเรเบล
สโก้เลสโก้เอาติดตัวไปก่อนลุง
กูลืมน้ำมันกูลืมน้ำมัน
ไอ้อะเอาไปก่อน
งอไม่มาอุ้มกูไอ้เหี้ย
มันไม่อุ้มเปลุงหรอกมันอุ้มถุงลุงแน่นอนนะ มันเห็นพี่งอกพี่งอกมันก็เอาละ เมื่อกี้มันไปตีผมก่อนเลยนะมันแบบส่วนตัวกับลุงล้วน
ลงแล้วนี่ไง
มันนิดนึง
กูไม่มีเงินไอ้เซิร์ฟขอตังค์หน่อย
มันนิดนึง
811
โอ้โหมี50 บาทเอาไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยโมโหลานถ้ามึงอยากมาอยู่ตรงเนี้ยไปหาเงินมาให้กู100 ล้าน
100 ล้านนะครับ
เปลี่ยนโลดีกว่าผมร้าน
ตายไปมึงอะไปตายไปไปตายซะไอ้เหี้ยไป
100 ล้าน
ไอ้เซิร์ฟ
100 ล้าน
ครับลุงไปครับนะ
รถให้มันแบบไม่เป็นเขียวๆตะไคร่ขึ้นทำไงวะ
ไปเคลือบแก้ว
บางตัง
แก้วเคลือบแก้วที่ร้าน
ใช่เคลือบแก้ว
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA